Welcome to brawlhalla ทุกคนเป็นยังไงบ้าง จริงๆ คลิปนี้ควรจะเป็นคลิป Roblox แต่ว่ามันไม่มี Roblox ให้ดู เพราะฉะนั้นก็ดู brawlhalla ไปก่อนนะทุกคน ในวันนี้นะครับ พวกผมจะมาทำการลง rank กัน แล้วก็มีผู้ร่วมชะตากรรมสองคนนั่นก็คือ ORGMOBILEPLAYER แล้วก็ PAILAND นะทุกคน และก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าถึง สองร้อย Subscribe เมื่อไหร่แล้วก็ผมจะทำการเปิด คิว แอนด์ เอ นะทุกคนไม่ไม่รู้ว่าน่าตื่นเต้นไหมแต่ว่าผมจะเปิดมัน ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน let's go โหสงสารคนดูอะไรแก อุตส่าห์แบบช่วยกันลุมโหวต Roblox แล้วไม่ได้ดู Roblox เลยอะ
ไม่เป็นไรทัวร์ลงแกไม่ใช่เหรอ
น่าจะ rank Gold ไม่ก็ Silver นะวันนี้เออผมน่าจะเล่นตัวใหม่มีเควส
อ๋อตัวใหม่ เอ ซี โอ อะนะ
ฮะ
เอา เอ ซี โอ ไม่ใช่ตัวใหม่อะ
ฮะ <chuckles> คุณโซตั้งใจเล่นมากครับผมเงียบ
เรางงอยู่
แกแค่ฆ่ามันเองใน โอ อาร์ จี เนี่ยแรงโกเนี่ย
เราให้เลยตอนเนี้ยไม่เกิน silver
โอ้ my god อุ้ยอุ้ยคุณทำได้ไงอ่ะโอ้
ปลอมมาก
คุณไผ่คิดว่าพี่แกจะเก็บหมดทุกคนได้หรือไม่
ได้นะอุ้ยเชโดเมื่อกี้คอมโบ
อ่า ชายคนนี้ก็เกิดมาเพื่อรองเท้าแล้ว
อุ้ยเชโดในมือถือในมือถือ
เชดเชด เชด
ในมือถือโคตรตึงอ่ะคอมโบในมือถืออย่างตึงอ่ะ
อุ๊บ
คือคือเกมมันหมาว่ะ
ไม่คุณโซเขาอยากให้ผมออกโรง
อ่าอยากให้เพื่อนได้เล่นบ้าง
เออมันเป็นแพนอยู่แล้ว
เลยกาพาวอย่างนั้นนะ
ผมจะเล่นแบบปล่อยสมองดูผมเชื่อมั่นเลยว่าคุณคุณโจสามารถเก็บสองได้อ่ะ
โอ้โหเต็มเต็ม
คือคืออะไรคุณไผ่คืออะไรคุณไผ่
เอ้า
ผมผมเชื่อใจคุณโจไปเลยคุณโจ
อ๋ออ๋อเหรออ๋อเหรอ
เดาไม่ได้ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เราให้คุณโจเป็นไม้ตาย
แต่จิโท อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอืม
อืมสบายสบาย
จริงๆไผ่แลนแบกนะเนี่ยไม่เชื่อดู damage ดิไม่มีแต่คนเล่นรองเท้าอะอยากเล่นบ้างยัง
วิวี
รองเท้าเราเออเฮ้ยกว่าจะโดน
เล่นแบบไม่มีอะไรคาดเดาได้
อืมนี่แหละเขาเรียกว่า step ของผู้เล่นระดับสูงไง
จริงจริงเดาไม่ได้เดาไม่ได้
อืมคาดเดาไม่ได้
คาดเดาไม่ได้
<laughs> อืมเมื่อไหร่จะจบก็คู่นี้
ไม่เขาเขาดูเชิงเขาดูเชิง
อ๋อ
นี่ไงก็แค่นั้นแหละ
เอ้ยกว่าจะตายที่เขาไม่รีบจบเพราะว่ามวยมันมีหลายยก
<laughs> เอาคุณคุณนะเนี่ย
อืม
เอามันชาร์จไม่ได้อะ
อุ้ยเอ็นซิกเต็มๆเลย อืมดาวซิกโดน
โดน
อืมโดนได้ไงวะ เอ็นซิกไปกี่รอบแล้ว อ๋อสูตร อืม
เรียบร้อย โอ้โฮ สาม เลย โอ้โฮ
พระเจ้า
ตี้นี้ร้องเลย
ทำไม damage พวกเราเยอะจังวะ
ใช้ซิกอ่ะ
อะไรวะเนี่ย เขาไหว้แกเขาอวยพรแกบอกว่าพี่ครับอ่อนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อา อา ใช่ ๆ ๆ มันเป็นอย่างงั้นแหละ
อืม
ใช่เหรอ Why why you know all body language เหรอ
มันเป็นภาษากายแกก็เห็นอยู่
ภาษากายแบบไหนวะ
พวกเราเป็นคนไทย มันก็เหมือนการไหว้ ถ้าเราจะทักทายใครสักคนเรามีภาษากายคือการไหว้ คือการสวัสดี
Yeah แม่
โอ้ใช้ไม่ได้เลยเดี๋ยวดูเรา
คุณไผ่ว่ามันจะเป็นอะไรดีๆป่าวะแล้วมันต้องเป็นอะไรแปลกๆแน่เลยอะ
หือ อะไรอะ
โลรถ เจทีต้องตายอะไรแปลกๆแน่เลยวะแกว่าปะ
เฮ้ย
มันอาจ อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
ได้ยินแล้วเว้ย
ผมว่าเขาต้องตายด้วยอะไรสักอย่างแน่เลยอะคุณไผ่
เอ้ย
ที่แบบมันไม่น่าจะใช่อะไรปกติอะ
จริงครับ จริงครับ โจทีเราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เออขนาด
<chuckles>
เอ้า
สี่จุดหนึ่งอะ
เอ๊ะตัวตัวที่นี่คือตัวอะไรอะ
เมื่อกี้เห็นดาบ
ไม่ไม่คอสคอสโอเวอร์จากอะไร
เห็นนั้นไงเดียโจอ่ะเดียโจไงที่
อันนี้เป็น
โอ้ย
เป็นหนังไง ที่วิลสมิธไปตบหน้าพิธีกรอ่ะ
อ๋อ
เสียวคุณโดนสวนมากเลย
โอ้ยระดับนี้ใครก็กลัวกัน
แหมระดับนั้นแล้ว
เรื่อง off stage เนี่ยไว้ใจ คนนี้ได้
ไว้ใจ อ อ้าว เฮ้ย ของจริง ของจริง อย่างงี้ต้องเชื่อใจแล้ว
เป็นไง เออก็แกแค่เชื่อใจมันยากตรงไหนวะกูตายเลย
ไอ้ฮาคิราชันว่ะ
ถ้าพวกเราตั้งใจ
อย่างที่ผมเคยบอก
อุ๊ย
โอ้ไม่สนุกแล้วยังไม่ทันได้พูดเลย
รู้จัก Zero to Death หรอ
เคยบอกคุณไว้ว่าถ้าคุณแพ้ตัวนี้ คุณจะต้องโดนผมสะดุ้ย ด้วยตอร์ปิโดลัมเบ้ง
โอ้มันจะโดดเรื่องหนาว
เอ้า
เมื่อกี้มัน เมื่อกี้คุณโจเสียดอสไปแล้ว จะรีดทอย
<laughs> คนบ้าเนี่ย
<chuckles> ยังจะ Destroy
คนบ้า คือ โอ้มันยังคอนเทนต์ไม่พออีกเหรอ
เอลคืออะไรอะ เรากำลังพยายามทูคอมโบอยู่
มันชูตอนไหน
เออ ทูกี่โมง
เนี่ยรู้ป่ะเนี่ยคุณไผ่ไม่เล่นมานานแล้วนะให้คุณไผ่คนแรกมาเอง
ถ้าตานี้แพ้เราจะปิดคลิป
ผมบอกได้เลยว่าถ้าตานี้ทีมผมแพ้ผมจะสะดุ้ยตูดเจทีคนเดียวคุณไผ่ไปนอน
คุณโจ พ เอ๊ย พูดอะไร ไว้ คุณโจ ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ
โอ้เชื่อแล้วครับพี่
ไปครับ เก่งขนาดนี้ ผมเจอผมยังสู้ยากเลย อุ๊ย ๆ เกิน คุณโจตายไหมนะ ไม่ตาย แหม่ เสียดายนะครับ ม นะ พลาดไปหน่อย
น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับ
โอ๊ย Toxic ด้วย
โอ้
เก่งจัดเลย เก่งจัดเลย
โอ้
เก่งจัดเลย Vara คนนี้
ดูว่าพวกเราจะชนะกันไหม
แหม่ ฉายา Valhalla ไม่ใช่ได้มาเล่น ๆ นะครับ
แดม
โอ้โฮ Damn
ดูดูดูมันได้อย่างนี้ดิวะไอเติ้ลสีชมพูแล้วไง
ผมแหลกอะ คุณอย่าหวังพึ่งผมเลย ผมเห็นคุณโจ ส เอ๊ย คุณโซสู้ อุ๊ย อุ๊ย
แดมวู
Damn
วู
ไปไปคุณไผ่ไป
เนี่ยตัวสุดท้ายพอดี
ถ้าตานี้ผมแพ้ผมจะไปสะดุ้ยตูดคุณไผ่ถึงบ้าน
ได้โปรด
<giggles>
โอ้ ๆ แหลก
เอาให้ลืมหน้าเมียเลยโอ้โห
คนดูคลิปนี้เยอะแยะมันจะทำให้ทุกอย่างสูญเปล่า
ไม่ ถ้าคุณอยากรู้วิธีการรีแบบนั้นอีกอย่าลืมไปติดตามช่องโอ
แหลก เฮ้ยมันไม่
อาร์ จี นะครับ
อืออือเอาไงเอาไงเราบิวให้เราบิวให้อือ
อย่าอื้อสิ แปดสิบ อุ้ยอุ้ยปาผิดเอามันตายไปนะ
อือ my god
My God
ชนะ Vara
ชนะทุกคน
ชนะ Vara โอ้โฮ
เอาว่ะทุกคนได้ดูคลิปนานขึ้นว่ะต่อแล้วล้อเล่น
<chuckles>
ไปดีมันดีมันดี
โคตรบ้า
มันดีมันดีมันดี
ไปแล้ว
เฮ้ย คุณอย่า Toxic สิ คุณใส่คนไทยอยู่
เออ
กด subscribe ด้วย